ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับตรงนี้11 11ให้ไปง่ายๆเราปีกขวาแล้วก็ลองยิงไกลลูกนี้ดู นะครับลูกออก หลังประตูนะครับจะได้ตั้งเตะของโรงเรียนบ้านหาดสายแก้วนะฮะ สายแก้วได้ง่ายๆไปที่หมายเลข23 23ให้หมายเลข10นะครับหมายเลข10 ยังไปไม่ได้ติดของมันตามแล้วก็ลองยิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้
ยังหมายเลข10ยังได้ประตูยังได้โทษนะฮะยังได้ลูกบอลครับลูกฟาวล์นะฮะ หาดสายแก้วจะได้เตะลูกฟาวล์นะครับโดยหมายเลข10หมายเลข10บอกเพื่อนแล้ว
เอาไป
โยนไปข้างหน้านะครับถูกเซนเตอร์ฮาล์ฟของมาตานุสรณ์15สกัดออกมาได้จะเป็นลูกทุ่มของหาดทรายแก้วนะครับ โดยหมายเลข30จะเป็นผู้ทุ่ม หมายเลข10ปุ๊บขนาดเซตนะครับหมายเลข27นะฮะรู้ตัวการผลักก่อนนะครับลูกฟาวล์มันตาจะได้
มันชอบผลักยังวะ
เตะลูกฟาวล์นะครับ
ผลักเพื่อนฟรีคิกตายอะไรอย่างงี้
11นะฮะจะเป็นผู้เตะ11มองดูเพื่อนนะครับแล้วก็ เตะไปหน้าประตูของหาดทรายแก้วนะครับลูกนี้ติดหมายเลข10สกัดออกมาได้นะฮะบอลยังอยู่ที่หมายเลข10ออกมาได้แล้วครับติดของปากกามันตาลูกเบอร์9เตะที่จะยิงนะครับถูกสกัดออกไปแล้ว23ของหาดทรายแก้วจะเป็นลูกทุ่มของ โรงเรียนมันตานุสรณ์
ไอ้โตแม่โตโตโต ไอ้บอสไปเดี๋ยว เป็นตัว